สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม เวลาประมาณ ห้าโมงสิบห้า นาที ซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่ทางกลุ่มนักศึกษาได้จัดชุมนุมประท้วงขับไล่พลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ใจกลางอนุสาวรีย์ชัยนะครับ แล้วก็จะขอ ถ่ายคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานนะครับ หลังจากที่ผมได้สัมภาษณ์พี่ชายคนนี้นะครับ ซึ่งใส่เสื้อเหลืองมาชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ถือป้ายที่มีพระมหากษัตริย์นะครับ มีรูปของพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมได้สัมภาษณ์แล้วก็ออกอากาศไปทางเพจ ไทยนิวส์อัปเดตนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ เพราะว่าพี่ชายคนนี้เนี่ยแสดงออกอย่างชัดเจนว่าใส่เสื้อเหลืองมานะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ชอบประยุทธ์เลย เขาบอกว่าเขา รักกษัตริย์ แต่ว่ามาเพื่อสนับสนุนนักศึกษามาเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ลงจากอำนาจ เขารักประชาธิปไตย ในขณะเดียวกันเขาก็มีความจงรักภักดีต่อไปด้วยนะครับ ผมอัดคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างแล้วก็เผยแพร่ใน YouTube ต่อไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนเสื้อเหลืองเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีคนที่เขาไม่เอารัฐบาลนี้เป็นจำนวนมาก แล้วก็พี่ชายคนนี้เป็นคนที่มีจุดยืนที่มั่นคงที่แสดงออกอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ผมจะขออนุญาตโคลสไปที่ใกล้ๆข้อความนะครับ ที่มีข้อความที่บอกว่า ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ที่มีข้อความที่บอกว่า อยากบอก อยากบอกคนไทยให้รู้ พวกรักเจ้าก็ไม่เข้าใจ พวกรักประชาธิปไตยก็ไม่รู้เผด็จการใช้รัฐธรรมนูญยึดอำนาจกษัตริย์อยู่ คนไทยไม่รู้พระมหากษัตริย์ท่านตรอมตรม อันนี้เป็นข้อความที่สะกิดใจหลายต่อหลายคน แล้วก็เป็นข้อความที่โดนใจคนหลายต่อหลายคนนะครับ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่หลายคนยังตั้งคำถามเนี่ยก็คือว่าวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ที่มีการทำรัฐประหารเนี่ยนะฮะ ก็ยังไม่มีใครเห็นว่ามีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดออกมาเซ็นรับรอง การทำรัฐประหารในครั้งนั้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเสียงตะโกนด่าว่าไอ้เหี้ยตู่ไอ้เหี้ยตู่ก็กระหึ่มที่อนุสาวรีย์ชัยนะครับ เนี่ยนะฮะผมจะถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเรื่อยๆนะครับ ตลอดของเย็นนี้นะครับ